อันใดก็ ว่าท่านได้ไปตรวจดอกย่านเขาบอกว่าเป็นโรคเก่า กินยากัน ตรวจเขาก็ติดตรวจให้แล้วนะ ตรวจแล้วว่าอยากไปตรวจนะมันจะบอกว่าตรวจโควิดซะก่อนอาจารย์มันว่า บ่มักหมอปานใดนะ ให้มันถึงที่สุดแล้วกันนะ โรคภัยไข้เจ็บธรรมดาโยมพ่อโยมแม่ เป็นธรรมดาคือโยมแม่สวดนั่นแหละเป็นธรรมดา มื้อนี้พายุเขาเด้มื้อเนี่ยอันนี้วันที่16 17 18มื้อเนี่ยพายุมื้อสุดท้ายนะ ครึ้มมื้อเช้านี่ก็ได้ก็สิตกก็บ่ตก นะ เมื่อวาน โยมลงคิดโคนโยมป่าสมหวังก็มา มากับมาลูก ไผ่กับหลานโพคินกับไอ้ โก้ ติดโควิดตะโดนแล้วล่ะเดี๋ยวติดมาบอกให้ฟัง พาลูกไปเที่ยวเขาคอมันตีลูกมาติดทั้ง3คน ลุงคิดคนป่าสมหวังได้ออกมานอนอยู่ข้างนอก เลยซุ่มติดอยู่ข้างในบ้าน แต่ก็เศร้าแล้วล่ะนะ แต่ว่าเป็นยังบุญเขาบ่ให้ติดบ่สู่คนเหมือนว่าเขาบ่ให้ติดติดแต่ลูกไผ่กับหลานกับไอ้โก้กับลูกไส้ โอ้นี่นะมันขนาดฉีดวัคซีนได้3 เข็มเลย โก้กูกับหมอ อันนั้นก็ยัง ไปเที่ยวเลย นะ ก็ได้ ไปเที่ยวเขาคอท่านว่ามันสิมาน้ำอย่างหนึ่งห้องโมรูคือกัน อันนั้นคือโรคภัยไข้เจ็บ ดูแลป้องกันดีที่สุดพวกเขาย่อมพอย่อมแม่ นะหนัก ฟิวก็สิซ้อมหนักกันเมื่อแรกสันเขาแล้วนี่ ซ้อมหนักก็สิหลังวันที่20พุ่นละก็ว่าท่านในมือใดโยมแม่ บวชเดี๋ยวพาไปบวชให้สอบหนักว่าท่านได้สอบหมายจักทีให้บอกให้ทองไว้ซะก่อนค่าเขาพรรษาสงกรานต์เดียว นะ ทองหนักทองยังกับโยมแม่ท่านคุณพ่อมก็ค่อยมาในมือก็สิบอก โยมแม่อยากไปเยี่ยมลูกเยี่ยมหลานนะบ้านอุดรก็ไปสักก่อนโยมแม่ถาวร เดี๋ยวจะบอกถ้าฟิวดอกนะเมื่อใดนั้น บวชง่ายๆบวชเฮาบวชแบบ โบราณบ่ได้มีหยังท่องนาคแล้วก็เอาบาตรเอา ผ้าไตรไปบวชนำอุปัชฌาย์อุปัชฌาย์ก็บ่ได้ อิหยังอุปัชฌาย์ก็ เพิ่นก็ง่ายหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอมาโทรบอกเพิ่นยามใด ก่อนล่วงหน้า 2-3 มื้อเพิ่นก็พร้อมเพิ่นว่างเนาะก็นัดเพิ่นไป ไปบวช อุกาสะ บวชแบบโบราณ ผู้บวชผู้สิบวชต้องขานนาคได้ให้ได้กับปาก นะค่อยสิได้ภูมิใจนะยังว่าอยากพาลูกหลานผู้ใดมาบวชก็อยาก ให้เขาเจ้าได้ ขานนาคท่องนาคได้ กับปากได้มาเข้านาคได้มา สวดมนต์ไหว้พระได้มาทำหน้าที่ปัดกวาดนำครูบาอาจารย์ ก่อนสิเข้า สู่โลมกาสาวพัสตร์พอได้มาอยู่แล้วมันก็สิฮู้จัก ข้อวัตรปฏิบัติจังใดก็สิบ่ได้เก้อเขินยาก ย่ำเข้ามานะก็ง่ายวันนี้สบาย นะมอมแม่นกับผ่านแล้วจนมาท่องนาคจนว่าได้มาอยู่นำ กับมันก็มาบวชแล้วมันก็ง่าย นะบ่ได้ยาก ซุมื้อนี้การคลุมผ้าคลุมหยังเขาก็สอนไปเบิดอยู่ YouTube ไปเปิดเบิ่งโลดพระบวชใหม่วิธีหุ้มผ้า เขาบอกเบิดนะอยู่ใน YouTube ไปเปิดเบิ่งแล้วก็เฮ็ดนำมันก็บ่ได้ยากอันนี้คราวเดียว ท่องอุกาสะท่องเอสาหัง ไปเปิด YouTube เขาบอกวิธีเอาพิมพ์ไปเขาสิบอกสวด แล้วก็เฮาก็สวดตามสวดเบิ่งทำนองจังหวะ ทุกวันนี้มันสื่อเทคโนโลยีให้ได้เป็นประโยชน์ความรู้ข่าวสารมีเมื่ออยู่ตรงนั้น ถ้าเราจะเอาประโยชน์นะ เอาประโยชน์ พระไตรปิฎกนี่ไม่ต้องอ่านอยู่ในตู้นี่บ่อ่านก็ได้ อยู่ในโทรศัพท์นี่มีเบิดสุเล่ม เราจะคลิกเข้าไปตรงไหน อันนี้คือความเจริญมันดีแนวส่วนดีนั่นเนี่ยโยมพ่อโยมแม่ความเจริญ เทคโนโลยี ให้มันทันสมัย เอาสามารถที่จะ อยากจะค้นคว้าเล่มไหนก็ได้พระไตรปิฎก อยากฟังครูบาอาจารย์องค์ไหนก็ได้อยู่ใน YouTube นะอยู่ใน Facebook มีหมดบรรดาครูบาอาจารย์อยู่ในประเทศไทยเรา อันนี้คือผู้ที่แสวงหาผู้ที่ตั้งใจอยากจะ ฟังธรรมนะสามารถทำได้เบิดเวลาไหนก็ได้นอนฟังนั่งฟัง อยากเบิ่งหยังก็ได้นี่มันขึ้นอยู่กับเรานะความรู้ต่างๆมีอยู่หมด นะสามารถที่จะเอาประโยชน์ได้ นะได้ความรู้ได้ความเข้าใจแล้วก็น้อมเข้ามาปฏิบัติหลักธรรม มันพอศาสนาเขาเป็นศาสนาแห่งการกระทำ คือได้ยินได้ฟังแล้วก็เอาไปปฏิบัติไปทำด้วยจะเกิดประโยชน์ จังสิได้ผลจังสิได้คุณได้ค่า ผลจะเกิดขึ้นก็อาศัยกระทำนะเฮาเฮ็ดนาเฮาก็ต้องลงมือทำแม่นบ่ล่ะ เฮากินข้าวเฮาก็ต้องลงมือทำ มันจึงจะได้ผลของการ รับประทานอาหารก็คืออิ่ม ผลของการทำนาก็จะได้เก็บได้เมล็ดได้ พืชผล นะผลของการประพฤติปฏิบัติก็จะได้ ความเข้าใจในความเป็นจริงได้สติเพิ่มขึ้นได้สมาธิได้ปัญญา รู้แจ้งแทงตลอดนำ อันนี้คือ หลักสัจธรรมมันจะเป็นอย่างนั้นเนี่ยพอจะไหมมันคือการกระทำ นะการกระทำของเรา เป็นผล นะอาศัยเหตุอาศัยเหตุ เหตุที่ดีผลก็ต้องดีเราลงมือกระทำอะไรก็ตาม แม้นยังไม่ได้ถึงแต่ว่ามันก็ต้องอยากถึง สักวันหนึ่งมันต้องถึง นะเหมือนกรุงเทพเนี่ยเข้าสียางสายางเร็วมันก็ต้องถึงกรุงเทพก็ไม่ได้ไปไหน เปรียบเทียบ เหมือนพระนิพพานพระนิพพานก็ไม่ได้ไปไหน เราจะเดินช้าเดินเร็ว ก็เป็นเรื่องของเรา แต่นิพพานก็ไม่ได้ไปไหน เหมือนกรุงเทพก็อยู่หันละเข้าสียางบ่ยางกรุงเทพก็อยู่หันบ่ได้ไปไสบ่ได้ไปไส เราจะขี่รถปิกอัพจะขี่ รถเก๋งจะขี่จักรยานแล้วจะเดิน กรุงเทพมันก็อยู่ตรงนั้นมันบ่ได้แล่นหนีจากเขาไป เราจะขี่เครื่องบิน ก็เป็นเรื่องของเรา นะนั่นคือ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเดินช้าเดินเร็ว การประพฤติปฏิบัติก็เหมือนกันขึ้นอยู่กับเราจะเดินช้าเดินเร็วขึ้นเราจะปฏิบัติช้าปฏิบัติเร็ว ขึ้นเราจะเดินปฏิบัติ ต่อเนื่องสม่ำเสมอ อันนั้นก็ขึ้นอยู่กับเรานะ ถ้าใครปฏิบัติได้ต่อเนื่องสม่ำเสมอมันก็จะถึง เร็วนะจะถึง พระนิพพานจะถึงความเป็นผู้ได้เข้าถึงธรรมเร็ว ถ้าปฏิบัติช้ามันก็จะถึงช้านะคือกันนะ คือกันเหมือนเราไปกรุงเทพนั่นแหละนะเปรียบเทียบนะหลวงพ่อโยมแม่ถ้าเข้าใจอย่างนี้แล้วก็เราก็จะปฏิบัติ สมควรจะทำตามธรรมของเราไป แต่มาขอให้ได้ทำทุกวัน นะเมื่อทำทุกวันแล้วสิ่ง อะไรอะไรมันก็จะเข้ามานะจิตใจของเราเนี่ยมันจะปล่อยจะวางได้ มันจะรู้จะเข้าใจ นะเป็นเรื่อง ที่เราที่ได้เข้าใจความจริง เรียนรู้ความจริงเรียนรู้สัจธรรม ความแก่เจ็บตายเนี่ยเราเรียนรู้มันเป็นสภาวะที่มา ให้เราเกิดความ เข้าใจในความจริง ไม่ใช่ว่าเจ็บไข้ได้ป่วยจะมานั่งร้องไห้เสียอกเสียใจ มันจะไม่เกิดปัญญา คือเราจะต้องมาพิจารณายามมันเจ็บมันไข้นะ ญาติโยมเหมือนกันอาตมาเหมือนกันเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยเราจะได้ เรียนรู้ความจริง นะนี่เรียกว่าสัจธรรม นะเรามานั่งร้องห้องร้องห่ม ร้องไห้เสียอกเสียใจมันก็บ่ได้เกิดคุณเกิดสติปัญญาอะไรเลย ก็มีแต่พิจารณาไปตามธรรม ที่พระเจ้าสอนว่ามันเป็นธรรมดานะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่เป็นโน่นก็เป็นนี่ ดูแลรักษามันไป นะ แต่ใจของเรามันต้องปล่อยต้องวางให้มันได้ ให้มากเท่าที่จะมากได้มันถึงจะได้ ทุกกายแต่ใจไม่ทุกข์อย่างเงี้ยนะทุกกายแต่ใจของเราวางได้ปล่อยวางได้ โอ้สังขารมันเป็นอย่างนี้เนาะมันก็เบื่อหน่าย เบื่อหน่ายว่ามันเป็นอย่างนี้มันเป็นรังของโลกไม่เป็นอันนั้นอันนี้ สารพัดที่มันจะเป็นแก่เฒ่ามามันก็เป็นไปตาม วัย ตามอายุตามสังขาร ต้องดูแลไป แต่ใจของเราจะต้องวางให้มันได้ นะ จะได้เบื่อหน่ายพระพุทธเจ้าว่ามันเป็นทุกข์ร่างกายมันมีแต่ก้อนทุกข์นะ มันมีแต่รังของโลกมีแต่ของปฏิกูลอย่างเงี้ยมีแต่ของไม่งาม มีแต่รังของโลกโลกที่มันเกิดจากร่างกาย ไม่รู้กี่โรค โรคตาโรคหูโรคจมูกโรคลิ้นโรคกาย โรคกระเพาะโรคเบาหวานความดันโรค ตับโรคไตโรคเกาต์โรคไทรอยด์โรคมะเร็งโอ้สารพัด ก็มาอาศัยอยู่ในร่างกายนี้ นะ บางคนเป็นไม่รู้สาเหตุไม่เคยเป็น เป็นมาตั้งแต่ออกมาก็มียังบ่ทันได้ ไงสำอยู่ในท้อง ออกมา 3-4 เดือนต้องได้เข้าห้องอบเป็นหัวใจเป็นลิ้นลูก เป็นหัวใจรั่วอะไรรั่วมาตั้งแต่เด็กๆก็มี นะโรคภัยไข้เจ็บบางคน นะ พวกเรานี่โชคดีโยมพ่อโยมแม่ไม่ได้เป็นอะไรมากเวลาโตมาก็ได้เป็นแล้วก็รักษามันก็หายบางโรค โรคบางโรครักษา ค่อยหายถ้าไม่รักษาไม่หาย โรคบางโรคไม่รักษาก็หาย แต่โรคบางโรคไม่รักษาก็ไม่หาย โรคกาย โรคบางโรคคือ ต้องรักษาค่อยหายอย่างโรคกระเพาะโรคอะไรโรคความดันโรคอะไรที่เราพอที่หมอต้องให้กินยาต่อเนื่อง ค่อยหายปฏิบัติตน โรคบางโรคไม่รักษาก็หายคือพวกเป็นไอเป็นจามเป็นอะไรต่างๆที่ไม่ได้เป็นมากพอภูมิต้านทานเราแข็งแรงมันก็หาย แต่โรคบางโรครักษาก็ไม่หาย อย่างโรคที่ร้ายแรงที่สุดโรคตับโรคมะเร็งอะไรต่างๆแม้จะรักษา บางทีก็หมอก็ยังไม่สามารถที่จะให้หายขาดได้มีแต่ทุเลา เบาบาง นะ อันนี้คือโรคทางกาย และโรคทางใจ น้อยนักที่ใครจะไม่เป็น ถ้าไม่ใช่พระพุทธเจ้าพระอริยเจ้า นะโรคของใจก็คือความโกรธความโลภความหลงราคะโทสะโมหะความยึดมั่นถือมั่น ความเข้าไปว่าเป็นตัวเราของเราโรคอุปาทาน และโรคความยึดมั่นถือมั่นนี่คือเป็นโรค ของใจ ที่มันยากที่คนที่จะรักษาได้หาย เพราะส่วนมาก ไม่รู้วิธีรักษาแล้วก็ไม่อยากจะรักษาด้วยอย่างเงี้ย อย่างนั้นพวกเรา ให้รักษาโรคภายใน หรือรักษาโรคใจด้วย โรคกายเราก็รักษา ไปหาหมอเก็บไข้ได้ป่วยหาอยู่หายา เท่าที่เราจะทำได้ แต่โรคทางใจ ไม่มีโรงพยาบาล ไหนรักษาโรคทางใจในประเทศไทย ก็มีแต่วัดมีแต่สำนักประพฤติปฏิบัติครูบาอาจารย์ที่จะ เอาธรรมโอสถเป็นยารักษา ศีลสมาธิปัญญาทานศีลภาวนา การพิจารณาสมถะวิปัสสนานี่แหละเจริญเพราะกรรมฐานเจริญสติเจริญสมาธิเจริญปัญญา ให้เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา อันนี้จึงจะรักษาโรคทางใจได้ ขันผู้ใด บ่ มียาตัวนี้ขันเราบ่รู้จักยาอันนี้ก็สิบ่สามารถที่สิรักษาได้ มันก็สิตายไปนำเฮา มันบ่ตายนำเฮาเด้ อันกิเลสนี่คันเฮาบ่ได้เฮ็ดบ่ได้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติ นะมันตาย แต่ร่างกายแต่จิตใจมันบ่ตายกิเลสมันก็บ่ตายนำเฮา คันเฮาบ่ได้ปฏิบัติบ่ได้รู้เท่าทัน บ่ได้สร้างสติฝึกสติฝึกสมาธิฝึกปัญญา กิเลสตรงนี้มันก็ไม่ตายเพราะว่าเป็นโรคของใจ ที่มันจะไปเกิดอีก เกิดอีกก็ย้อนโรคของใจบ่ได้เกิดย้อนโรคของกายเนี่ย โรคกายเนี่ยมันจะตายกับเราในวันสุดท้ายที่เราเผา จะเป็นมะเร็งเป็นตับเป็นโรคอะไรก็ตามมันก็ไม่สามารถที่จะไปต่อได้คือโดนไฟไหม้อะ แต่โรคของใจเนี่ยไฟไหม้ก็บ่ตาย โรคของกิเลสเนี่ยไฟห่อนบันไดมันก็บ่ตายเพราะมันจะไปอยู่กับจิต จิตที่มันหลงที่มันยึดที่มันไม่เข้าใจความจริงเนี่ยมันจะไปผูกไปยึดไปถือเอา ตามบุญตามบาปตาม ความเห็นตามความรู้สึกตามความเข้าใจของจิตดวงนี้ ที่นี่เฮาเข้าใจตรงนี้แล้วเฮาสิเฮ็ดจังได๋สิให้จิตฉลาด จิตที่มีสติจิตที่มีปัญญาหยุด ความ ทุกข์ได้หยุดความปรุงแต่งได้ปล่อยวางได้ไม่ยึดมั่นรู้เท่าทันได้เนี่ย อันนี้คือจะเอาชนะได้ นะจะเป็นยารักษาโรคทางใจ โยมพ่อโยมแม่ป่วยแต่กายแต่ใจเราจังไงถึงจะไม่ป่วยอย่างเนี้ย มันเป็นธรรมดาแล้ว ในร่างกายเนี่ยไม่เจ็บมากก็เจ็บน้อย นะแต่เราจะเอา ยาใจด้วยโดยเฉพาะขันใจว่าทุกข์ กายมัน ก็ทุกข์แต่ว่ามันบ่เป็นทุกข์หลายมันปล่อยว่างได้ แต่ถ้าป่วยทั้งกายป่วยทั้งใจบัดแห้งทุกข์หลายมัน นะคนป่วยแล้วส่วนมากจะอารมณ์ เครียดไปด้วยอารมณ์ เศร้าหมองไปด้วย แต่ถ้าอารมณ์ไม่เศร้าหมองจิตใจ ยิ้มได้แสดงว่าใจนี้เรามีทางมีปัญญาหรือว่าใจมันบ่ป่วยนำนะ มันก็สิเฮ็ดให้เฮา บ่เป็นทุกข์หลาย นะดังนั้นพวกเฮาจะต้องรักษาใจเฮานำ เอายาคือพระธรรมเอาบุญเนี่ยเป็นยา เอาทานเอาศีลเอาภาวนาเนี่ยเป็นยา ให้ใจเฮามียาซุมื้อซุมื้อยาใจ สวดมนต์เป็นยาทาภาวนาเป็นยาจิตของเราเนี่ยถ้าทำไป ยาตรงนี้ก็จะเป็นยาโอสถ ทำให้ใจของเราไม่มีโรค โรคเสียดแทงโรคของความโกรธความโลภความหลงอุปทาน ความเข้าไปยึดมั่นถือมั่นก็จะทุเลาเบาบางไปเรื่อยๆ ขันเฮารักษา ใจของเฮาซุมื้อกินยาใจอยู่ซุมื้อ มื้อละ เช้าแลงเอาเช้าแลงก็พอละ บ่ต้องเอาถึงเที่ยงก็ได้ดอกสวดมนต์ <laughs> เน้นว่า กินเช้าแลงก็พอซ้ำนี่ก็รักษาได้ บ่ต้องกินข้าวบ่เหมือนกินกับอาหารวันละ3มื้อ เช้าเที่ยงแลงดึกพร้อมก็มีผู้ลางคน รอบดึก นะรักษาโรคทางใจเนี่ยขอเอากินเช้าแลงนี่ก็น่าจะหายน่าจะดี ดีดีอาตมาว่าถ้าใครรู้ว่าจะเอา ยาใจหรือว่าเอาธรรมะโอสถเนี่ยมารักษาใจ นี่นะสวดมนต์เป็นยาทาภาวนาเป็นยาจิตนะพุทโธเดินยืนเดินนั่งมาพุทโธคิดถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พุทธเจ้า ถ้าใครทำได้คนนั้นจะมีใจที่เป็น มีสุขภาพจิตที่ดี สิบ่เป็นโรคประสาท สิบ่เป็นโรค รำคาญสิบ่เป็นโรคหงุดหงิดสิบ่เป็นโรคฟุ้งซ่านสิบ่เป็นโรค ยึดมั่นถือมั่นหลายสิบ่เป็นโรคความโกรธความโลภความหลงเพราะมันมียาตรงนี้ มันศึกษามันสวดไปพิจารณาไปภาวนาไปพิจารณาไป เอาไปมาใจของเขามันก็บ่มีโรค ห่างไกลจากโรคแข็งแรงมัน คือร่างกายเราแข็งแรงเราก็เดินเหินไปได้มาสะดวก ถ้าจิตใจเราแข็งแรงมันก็แห้ง มีจิตใจที่อารมณ์ดีมีความสุข วางได้ไม่ยึดมั่นถือมั่นนะถ้าใจเขาบ่มีโรคมันมีความสุข นะยิ่งกายไม่มีโรคอีกก็ถ้าได้ทั้งสองก็ยิ่งเพิ่มความสุข เพิ่มความ เบาใจเบากายไปด้วย นะนั่นพวกเราจะต้องเข้าใจ รักษาโรคกายไป แต่สำคัญก็คือโรคใจ นะ อย่าให้มันทุกข์ให้มันรู้ว่าเฮาสิกินยาเฮาสิเอายา คือพระธรรมคือบุญเนี่ยเป็นยา ให้ใจของเรามัน ปล่อยมันวางให้ได้แต่ละวันให้มันให้เห็นตามความเป็นจริง นะให้เบื่อหน่ายใน การที่จะมาเกิดอีกมาเวียนว่ายตายเกิดอีกการมาเกิดอีกมันก็จะได้อัตภาพนี้แล้วมันก็จะมาป่วยมาเจ็บอีกก็จะเป็นทุกข์อีกเนี่ยนะ ความเจ็บไข้ได้ป่วยความ แก่ความตายเนี่ยมันทำให้เราเห็นความ ไม่เที่ยงของสังขารแล้วมันจะเบื่อเพิ่นว่าพระพุทธเจ้าเพิ่นว่าอยากให้เฮาเบื่อหน่ายตัวนี้ เพื่อจะบ่อยากมาเกิดเพื่อจะหาวิธีให้มันดับทุกข์ให้มันได้ นะพวกเขาก็จึงได้มา สู่การประพฤติปฏิบัติเข้ามาวัดเข้ามาทำบุญก็เพื่อจะให้มันได้มีความรู้ ความเข้าใจตรงนี้มันจังสิบ่ทุกข์นะ ถ้าใจของเราเข้าใจเรื่องเหล่านี้แล้วมันทุกข์น้อย ถึงยังไม่ทั้งหมดแต่มันจะทุกข์น้อย มันมีทางออกมันมีปัญญา มีลู่ระบายทุกข์ยังมาลู่เท่าท่านแหละ <coughs> จังสีนานะนี่คือความ อัศจรรย์ของพระธรรมของพระพุทธเจ้าถ้าเราได้เรียนรู้ได้ฝึกฝนมีสติอยู่ต่อเนื่องมันจะทำให้ใจของเราปลอดภัยจากโรคทั้งหลาย ทุเลาเบาบางจากโรคความโกรธความโลภความหลงความยึดมั่นถือมั่น มันเสียก็หายห่างออกไป จางไป เพราะเรากินยาทุกวัน คือบุญกุศลทานศีลภาวนา เป็นยาโอสถของการรักษาโรคทางใจ ขอโมทนาสาธุในบุญหลายๆมีความสุขความเจริญ เตรียมน้ำกวนแผ่บุญแผ่กุศล ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยะถามเนโชติระโส ยะถา ภิ ติโย วิวัญชันตุสัมภโร โค วินัสสะตุมา เต ภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังพุทธาปัจจายโนจัตตารโอธัมมา วันทันติอายุวันโนสุขัง ภารังชยสิทธิทานังระภาโสทิภังคยังสุขังภารังสิริอายุจวันโนจะโภคังบุญทิจยาสวาสัตวะสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัมปมังคาระ รังคันตุสัมปเทวตาสัมปพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังรังคันตุสัมปเทวตาสัมปธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังรังคันตุสัมปเทวตาสัมปสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภาวันตุเต หันธัมมยังตังกนิกปัจจเวกนัมปะทังปนามะเส ปฏิสังขายโยนิโสปินดาปาตัมปฏิเสวามิเนวะตวายานามันตายานามันตัน ยานาวิภูสนายายาวะเทวะอิมาสกายาสัทธิติยายาปนายาวิหิงสุปรติยาพรหมจาริยานุคาหายา อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนาอุปเทสามิยาตาราจะเมภวิสติอนวัชตาจะภาสุวิหารโรจาติ